ศักดินาผู้สูงส่งดำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีนั้นคนเก่ง ตั้งเป็นตั้งได้อย่างใจปรารถนาแต่เลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติฉินได้ยินแต่คำเพียงยอพอประจบสอพลอลาลิ้นคอยเลียงเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครอบเมือง
ผมอาเล็กโชคร่มพฤกษ์ครับอดีตเคยเป็นนักร้องค่าย อาร์ เอส ครับออกมาสามอัลบั้มแล้วพักหลังเมื่อมีการเมืองเข้มข้นเนี่ยก็เลิกเลิกร้องเพลงแบบแนวประโลมโลกไปเลยครับเพราะว่าต้องการจะร้องเพลงการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาอยู่ที่หน้าเรือนจำนี่ก็เพราะว่าต้องการมา ฟ้องชาวโลกนะครับว่าเพื่อนเรา อยู่ติดคุกอยู่ในนี้ครับสโลแกนก็คือพูดด้วยหัวใจปราศัยด้วยเสียงเพลงบางบางครั้งนี่เราจะพูด แบบลอยๆไม่ได้เราต้องร้องเป็นเป็นต้นโน้ตนะถ้าเราบอกว่า กูไม่รักมึงแล้ว ฟังแล้วมันนุ่มนวลนะถ้าเราร้องเพลงเนี่ยเราสามารถร้องได้ ถ้าเราพูดธรรมดานี่เราอาจจะไปอยู่ในคุกแล้วตอนนี้
ไทยแลนด์แดนส้มพยาเขาเรียกกันว่าประเทศกาลานิเซียยิ่งมืดมนยิ่งอนธการมืดไปอีกนานกาลานิเซีย
ตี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  ถ้าได้การอยู่นานเกินไป ผมนี่อายอายอายคนพม่า ได้ชวนพี่ชวนน้องให้เธอจะมาขอขวดขอกันลามาตีหม้อไล่มัน
แต่ว่าผมก็อยากจะย้ำเลยนะขีดเส้นใต้ว่า นี่คือสภาพการของสงคราม แต่เป็นสงครามแห่งความคิด ยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปสู่สงครามที่หลั่งเลือดวันไหนไม่รู้เขาเรียกว่าโยนบาปให้เราแล้วก็ เพื่อเป็นเหตุผลในการปราบเราได้อะ เขาทำมาตลอด แล้วฝ่ายรัฐไม่เคยอายนะที่จะทำ สิ่งเลวร้ายเหล่านี้ น้องๆราษฎรยุคนี้ก็กำลังต่อสู้กับ สิ่งที่คนเสื้อแดงเคยสู้มา นอน นอนราชประสงค์แล้วก็คืนสุดท้ายก็นอนในวัดปทุมฮะ กลิ่นไอแห่งความตายมันยังติดจมูกอยู่เลยคือ ปวดร้าวผมเหมือนคนเสียสติเลยนะ ไม่พูดกับใครเลยช่วงนั้นเพราะ รอบตัวมีแต่ เสียงปืนมีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้ หูอื้อไปหมด เสียงเสียงทุกอย่างที่เป็นเสียงแห่งความตายอ่ะแล้วเราก็นอนอยู่วัดปทุม แล้วก็ออกมาพร้อมๆกับเพื่อนๆเราซึ่งซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นอ่ะ มันเป็นฝันร้าย เป็นความทรงจำที่เราเราลืมไม่ได้ เวลาเราท้อนะก็ให้นึกถึงเพื่อนๆที่ที่ตายไปนะ เราก็มีพลัง ที่มาสู้ต่อได้ครับ
กองกำลังเดินเท้า สองมือถือป้ายสัจจะ กองกำลังธรรมะ มาเพื่อชนะอาธรรม ต้องล้มตายกันมาเท่าไหร ศักดินายังคงเหยียบซ้ำเขาเชิดทูนทุกวีรกรรมเขาเชิดชูทุกวีรชน
สำหรับพี่นะเราชนะแน่นอนครับแต่อาจจะผมตายแล้วผมตายไปแล้วจึงจะได้ชัยชนะแต่ซึ่งการแสดงออกของผมเนี่ยเป็นการสะสม สะสมชัยชนะ
เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคร่ำโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้วเมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัวกลองการชีวิตจะเกิดขึ้นมาอย่างรุ่งรุ่งวัน ลา ลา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  ลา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  ลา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  ไม่รักนะไม่รักนะไม่รักนะไม่รักระวังติดคุกนะติดคุกนะติดคุกนะติดคุกก็เพราะไม่รักนะไม่รักนะ